แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 9 นะคะ พฤศจิกายน 2565 ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคืนนี้ไปลอยกระทงกันหรือเปล่าคะพี่น้องค่ะป้าหมออยู่บ้านค่ะ <laughs> นะคะแล้วก็ลอยกระทงนะคะเป็นธรรมเนียมนะ ของไทยเราฉะนั้นแล้วนะคะในวันลอยกระทงก็ถือโอกาสอวยพรให้พี่น้องนะคะหายจากนะคะทุกโศกโรคภัยเสนียดจันไรไม่มีให้ลอยไปกับสายน้ำนะคะเราก็นะคะตามธรรมเนียมตัดเล็บตัดผมนะตัดเสื้อผ้านะคะเสื้อผ้านะอย่างนี้นะลอยนะคะใส่ในกระทงแล้วก็ลอยไปนะเท่ากับว่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจันไรไม่มีแล้วก็พบเจอแต่เรื่องดีๆเอาว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องคะนะสาธุด้วยจ้ะโอเคขอขอบคุณพี่น้องนะคะที่รับฟังรับชมนะคะในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์ด้วยดีเสมอมานะคะแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องที่อุดหนุนผลิตภัณฑ์นะคะเข้ามานะคะพี่น้องคะเนาะมีอะไรบ้างเนาะมีธูปนะคะมีธูปพ่อปู่นะคะ ธูปเลขนำโชคนะคะไปเสี่ยงกันมีแป้งดีเศรษฐีโชคนะคะแป้งขายของดีนะคะค้าขายดีว่าอย่างนั้นเนาะแล้วก็นะคะแผ่นนะคะแผ่น สาลิกาแผ่นทองสาลิกาและก็แผ่นทองพ่อปู่เวสสุวรรณและพ่อปู่พญานาคนะคะสนใจก็ทัก ID ไลน์มาแล้วก็สุดท้ายเด็ดๆกระเป๋านะคะบารมีปู่เวสสุวรรณนั่นเองนะคะดูดซับเก็บทรัพย์อยู่เก็บเงินอยู่นะคะใครที่เงินมาหายออกไปหายออกไปนี่ก็ลองนะคะเช่าบูชาไปดูนะคะพี่น้องค่ะเนาะโอเคดีเยี่ยมเลยค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะพี่น้องค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันเนาะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะเนาะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นดูว่าจะเซ็งมากเลยนะคะพี่น้องค่ะนะในวันพรุ่งนี้วันลอยกระทงแล้วเนี่ยนะคะลอยความทุกข์นะไปทางสายน้ำแล้วเนี่ยนะแม่น้ำลำคลองแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะลุกขึ้นมาอย่าเซ็งเป็ดแบบนี้แล้วก็ระมัดระวังสุขภาพนะปวดหัวปวดไมเกรนนะคะดูว่าความดันจะต่ำนะเนี่ยนะเป็นแบบนี้นะใครที่ปวดหัวปวดไมเกรนหายไปแล้วพักใหญ่ก็ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเนาะจะกำเริบได้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์เนาะอย่าเซ็งค่ะนะคะและระมัดระวังคำพูดด้วยในวันพรุ่งนี้นะคะถ้าจะทะเลาะกันก็คือเรื่องที่เป็นเรื่องไร้สาระนะคะพี่น้องคะไม่ได้มีสาระอะไรเลย
ทำนายเพื่อเป็นพิเศษนะคะ
เป็นแบบนี้เลยในวันพรุ่งนี้เนาะแล้วก็มีความเซ็งปิดอย่างเดียวคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนตัวของพี่น้องวันอาทิตย์เองไม่ได้เกี่ยวกับบริวารเลยนะคะพี่น้องจ๋านะฉะนั้นต้องปรับที่ตัวเองถ้าเกิดอาการแบบนี้ในวันพรุ่งนี้ค่ะมาดูนะคะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าเป็นตัวเลขที่มีคนมอบให้นะคะโอ้มีคนส่งข่าวขอรับไว้นะเป็นเลขนำโชคของพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข14นะแล้วก็ 92 14 92 ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะเป็นแบบไหนดูกันนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นนะคะง่วนอยู่กับเรื่องเงินนะคะนี่ภาระเรื่องเงินในวันพรุ่งนี้ก็คลี่คลายแล้วนะคะคลี่คลายในทุกเรื่องแล้วและทุกอย่างประคับประคองมีโปรเจกต์ในหัวมีงานเข้ามานะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้คิดการอะไรนะคะจะประสบผลสำเร็จถ้าเราได้ลงมือทำถ้าคิดบวกก็จะมีแต่เรื่องบวกๆเข้ามาค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะถ้าคิดลบก็จะเจอแต่เรื่องลบเนาะเทพแห่งเวทมนต์นะคะพี่น้องนะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องวันจันทร์คิดบวกค่ะในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าดีค่ะพี่น้องวันจันทร์บางท่านอาจจะออกรถใหม่ได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะสำหรับอัศวินถ้วยนะคะนี่อย่างนี้เลยค่ะเอาละเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของพี่น้องวันจันทร์เองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข6นะคะ4 1 1 6 4 1 1ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารโอ้ยนะคะเงินทั้งนั้นเลยเนาะเงินทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ รอเงินได้เงินมีเงินสดๆเข้ามือมีเงินหมุนเข้ามาแต่ยังคงเป็นเงินหมุนอยู่โชคดีนะคะในบางเรื่องได้ฉลองความสำเร็จนะคะนี่ฉลองกันใหญ่เลยน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของได้เงินเข้ามานี่แหละนะคะ ทำโปรเจกต์นะคะผ่านหรือได้ยอดขายได้โบนัสแน่ว่าอย่างนี้นะคะเงินเดือนขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็โชว์หนักๆก็คือเรื่องของเงินนั่นเองนะต่อไปนี้พี่น้องวันอังคารนะคะมีเงินหมุนเข้ามาไม่ขาดมือแล้วล่ะค่ะเนาะใครที่เครียดอยู่ว่าในวันพรุ่งนี้เงินจะเข้ามาทันไหมทันแน่ค่ะพี่น้องค่ะทันแน่ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพี่น้องเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข49แล้วก็23 49 23ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะพุธกลางวันเรื่องเงินก็เด่นนะคะเรื่องงานยังคงมีโปรเจกต์งานเข้ามาและก็ขัดแย้งกันกับบริวารในที่ทำงานนะคะงานเยอะงานหนักงานเหนื่อยแล้วก็ต้องลุยแล้วก็ต้องทำคนเดียวนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้ดูว่าทำงานของตัวเองแล้วยุ่งงานของผู้อื่นด้วยนี่คือประมาณนี้ในวันพรุ่งนี้เรื่องงานนะคะระมัดระวังเรื่องงานอย่างเดียวค่ะนะดูว่ามันจะมีเรื่องที่น่ารำคาญใจในส่วนของบริวารเกี่ยวข้องกับระบบงานด้วยนะคะเข้ามาพี่น้องวันพุธกลางวันต้องระมัดระวังค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่ามาเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพี่น้องเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข53นะคะแล้วก็57 53 57ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันโอ้ยติดดาบติดดาบก่อนหน้านี้เห็นไหมคะและในวันพรุ่งนี้มี1เรื่อง2เรื่องให้ตัดสินใจนะคะให้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดส่วนในเรื่องของเงินทุนเรื่องการเงินเรื่องของมรดกเรื่องของทรัพย์สินดีเยี่ยมเลยนะคะพี่น้องจ๋านอในวันพรุ่งนี้นะคะ เตือนในเรื่องของสุขภาพเอ็นก็กระดูกสายตาดวงตาแล้วก็มีความรู้สึกว่าปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดกระดูกนะคะดูว่าจะไม่ค่อยสบายในวันพรุ่งนี้นะคะเรื่องเงินเด่นเรื่องทรัพย์สินเด่นค่ะพี่น้องค่ะเนาะในวันพรุ่งนี้และยังคงมีเครดิตในเรื่องของการเงินอยู่นะคะอย่าได้กังวลค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะนะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข82นะคะและก็ 5โทษนะคะ82นะคะแล้วก็10 82 10ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะในวันพรุ่งนี้เดินทางอย่างไม่มีแปลนเนาะแล้วก็ไปอย่างเร่งด่วนนะคะระมัดระวังเรื่องอารมณ์ค่ะในวันพรุ่งนี้มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งหรือมีเรื่องผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจมากกว่าพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ เราจะไปต่อกรกับเขาไม่ได้เพราะเขาถือกฎหมายหรือเขาถือดาบอยู่นะคะเขาจะทำร้ายเราได้นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะมีเกณฑ์เดินทางจริงๆด้วยลันล้าไปแล้วนะคะพี่น้องพักผ่อนไปด้วยในตัวและทำงานนะอย่าขับรถเร็วนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยค่ะพี่น้องค่ะและตัดสินใจอะไรต้องใช้เหตุผลและข้อมูลนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ มาดูเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เป็นตัวเลขประจำตัวของพี่น้องวันพฤหัสบดีเองเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข3 5 และก็10 3 5 1 0ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์สุขทุกวันบ้างค่ะเนาะพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันศุกร์โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะใครรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะใครรองานก็จะมีโปรเจกต์งานเข้ามาและก็ยังคงรับผิดชอบในเรื่องของงานและส่วนของครอบครัวนะคะโดยคนเดียวและเหนื่อยแต่เอาไว้เอาอยู่เอารอดส่วนในเรื่องของบริวารหุ้นส่วนระมัดระวังให้ดีค่ะในวันพรุ่งนี้ใครที่จะลงทุนลงหุ้นนะคะกับผู้อื่นก็หลีกไปก่อนจะดีเพราะขึ้น3ดาบดูว่าจะผิดหวังระวังคู่แข่งทางการค้าด้วยนะคะระวังบริวารใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังจึกๆนี่คือพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านของเราค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข43แล้วก็86 43 86ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนบ้างดูกันนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะดูว่า ในส่วนบริวารครอบครัวดีค่ะและก็ในส่วนของการงานก็ยังคงมีงานหนักๆที่จะต้องเคลียร์ต้องสะสางนะคะอาจจะเคลียร์ไม่เสร็จในเดือนที่ผ่านมาฉะนั้นก็เคลียร์ให้เสร็จซะนะคะและมองวิธีการหาเงินมีอยู่จริงนะคะเราก็ลงมือหาเลยตามที่เราวางแผนเอาไว้นี่ก้มลงนะคะและก็ในวันพรุ่งนี้รอเงินก็คิดว่ามีเงินเข้ามาละค่ะพี่น้องจ๋านะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันเสาร์ก็เริ่มดีนะเพราะว่าไพ่ตัวตนขึ้นเดอะสตาร์อะไรที่ได้ลงมือลงแรงทำนะคะ ในส่วนต่างๆเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็จะได้รับผลแล้วนะคะไปถึงดวงดาวทีละเรื่องทีละเรื่องสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากในส่วนของบริวารครอบครัวค่ะนะคะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข17แล้วก็07 17 07ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมอไว้พรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยลอยไปกับกระทงนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ